สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยแล้วกันครับ ที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กไว้ใช้งาน ได้มาอีกเครื่องครับผม ตัวนี้ ASUS RAM 10 ครับพี่น้อง สภาพเครื่องตามนี้เลยนะครับ จอสวยครับ นี่นะครับ แบตเก็บไฟ ตัวนี้สติกเกอร์นะครับ เป็น iCore 3 แต่จริงๆแล้วตัวเครื่องเป็น iCore 5 นะครับ นี่ จะเปิดให้ดูครับผมว่ามันไวไหม ตัวนี้ลง Windows ให้เรียบร้อยนะครับ มีในส่วนของคาราโอเกะติดเครื่องมาด้วยนะครับ เปิดเครื่องให้เห็นเลยครับ แบตเตอรี่เก็บไฟนะครับ แรม 10 iCore 5 นะครับ ตัวนี้เป็น ASUS นะครับผม ช่องเสียบด้านข้างมีทั้ง VGA และก็ HDMI เปิดเครื่องเร็วครับผมนะครับ ฝั่งนี้ก็ตัวนี้สภาพงามเลยนะครับนี่คาราโอเกะติดเครื่องมาแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกติครับผม สภาพสวยงาม 3,500 บาทครับพี่น้อง ราคาไม่แพงครับตัวนี้ แบตเตอรี่เก็บไฟ สภาพเครื่องสวยงาม ใครที่มองหาเอาไปเปิดเครื่องเสียง เอาไปต่อยูทง YouTube หรือว่าจะเอาไปเปิดคาราโอเกะได้หมดนะครับ สภาพสวยครับผมนี่ สวยๆเลยครับ ตัวนี้ ใครที่หาอยู่นะครับ 3,500 ราคานี้ไม่ควรพลาดเลยครับ ดูคีย์บอร์ดเอาครับผม สภาพแจ่มๆเลยครับ นี่ ตัวนี้เป็นแรม 10 นะครับ i5 นะครับ Core i5 ให้ในราคา 3,500 บาท เอาให้ดูกันชัดๆเลยครับผม เอาไปใช้งานกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมหามาให้แล้วนะครับ ราคาไม่เกิน 4,000 หลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ นี่นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เห็นเลยนะครับผมเนี่ยครับ จะให้เห็นการทำงานเลยนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คาราโอเกะครับผม ดับเบิลคลิก 2 ครั้ง ทดสอบระบบคาราโอเกะนะครับ เนี่ยครับ ลองเล่นใจสั่งมาพิเศษนะครับ เนี่ยนะครับ คาราโอเกะนะครับเนี่ย อันนี้ผมให้เล่นดูแบบยาวๆไปเลยนะครับ ออกจากโปรแกรมนะครับ แค่นี้เองครับผมคาราโอเกะหลายคนถามเข้ามาว่าเล่นยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นคาราโอเกะ Player Sound ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือรับงานได้ปกติเพลงเก่าเพลงใหม่อยู่ในนี้เลย หลายท่านกลัวว่าต่อยากไหมอันดับแรก ท่านจะต่อเข้าคอมหรือว่าจะต่อเข้าทีวีได้หมดนะ ต่อเข้า VGA อาจจะเป็นจอคอมรุ่นเก่า หรือว่าจะเป็นรุ่นใหม่ก็เป็น HDMI ไปเลยนะครับ ต่อเข้าทีวี หลายท่านกลัวว่าเล่นยากไหมคาราโอเกะไม่ครับเนี่ย จี้เมาส์ไปที่เจ้าโปรแกรมเขาแล้วก็ดับเบิลคลิกครับ แตะ2ครั้งขึ้นมาเลย อยากได้เพลงไหนพิมพ์เอาครับ สมมุติใจสั่งมาเอานี่ เนี่ยนะครับ แล้วอาจารย์ก็ enter 1ครั้ง แล้วเราอยากได้เพลงอื่นอีกใช่ไหม คนดัง พุ่มพวงเนาะ เนี่ยคนลืมช้าเนี่ยดับเบิลคลิกอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนเพลงเราก็กดเลื่อนลงจึ๊บเนี่ยเพลงมันก็จะรอเราก็ enter ครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับ เล่นไม่ยาก เนี่ยครับเล่นไม่ยากเลยนะครับ ส่วน YouTube โตเร็วไหมมาคลิปนี้ยาวๆหน่อยครับ ให้เห็นกันเลย หลายท่านจะเอาไปใช้งานกันจะได้แบบ ลื่นไหลเสถียรกันหน่อยนะครับเนาะ เห็นการทำงานให้เห็นกันชัดๆเลย นะครับ เดี๋ยวจะจบด้วยการให้เห็นสเปคนะครับ อันนี้ก็คือ YouTube นะครับ นี่เราก็ต้อง มาที่ Google นะครับ นี่แล้วก็มาตรงนี้ครับผม จุ๊บหรือจะไปโหลดออกก็ได้นะครับ หลายท่านที่ ต้องเปิดเพลงนะครับ ตามงานพิธีต่างๆนะครับ นี่ครับมาแล้ว งานบวช ผมจะเปิดเพลงงานบวชนะครับ เนี่ย Enter เข้าไป เนี่ยครับสมมุติรวมงานบวชอย่างเงี้ยคลิกเข้าไปครับ เนี่ยมาแล้วโฆษณาเห็นไหม เดี๋ยวผมหลบโฆษณาก่อนนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ความละเอียด 360 ผมจะดัน 1850 HP นะครับ เนี่ยครับ เล่นเสถียรเลยครับ ไม่กระตุกนะครับ อันนี้ 1800นะครับ เนี่ยละเอียดสูงสุดเลยนะครับนี่ 1800P กับตัว 50 HD นะครับนี่ นี่ครับนะเป็นไง เอาอันนี้คือให้ชมเบื้องต้นนะครับ กับราคา 3,500 ใช้งานได้ประมาณนี้ มีโปรแกรม Winamp ก็คือเพลงไปให้นะครับ เดี๋ยวมาจบที่การดูสเปคกันหน่อยนะครับจึ๊บนี่นะครับ iCore 5 RAM 10 นะครับ iCore 5 RAM 10 ตัวนี้ Windows 10 นะครับ ก็ท่านใดที่จะเอาไปใช้งาน 3,500 บาท โทรมาครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์จัดให้เลย แบตเก็บไฟนะครับนี่ ไม่มีการเสียบนะครับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับ มาจัดได้เลยครับผมราคานี้คุ้มแน่นอนท่านที่ได้ไปนะครับ ปิดเครื่องครับ เก็บนี่นะครับ 3,500 บาท เล่นได้ประมาณที่เห็นเลย คลิปนี้ไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ